สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับผมศาสนาจารย์ปราชญาวิสุทธิยาครับ วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมเนหะมีย์ในบทที่ 2 ข้อที่ 11 จนถึงข้อที่ 20 ครับ
เนหะมีย์บทที่ 2 ข้อ 11 ถึง 20
ข้าพเจ้ามาถึงเยรูซาเล็มและพักอยู่ที่นั่น3 วัน แล้วข้าพเจ้าลุกขึ้นในเวลากลางคืน คือข้าพเจ้ากับชายบางคนที่อยู่กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้บอกให้ใครทราบ เรื่องที่พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงดลใจให้ข้าพเจ้าทำเพื่อเยรูซาเล็ม ข้าพเจ้าไม่ได้นำสัตว์อื่นไปกับข้าพเจ้า นอกจากสัตว์ที่ข้าพเจ้าขี่อยู่ ในเวลากลางคืน ข้าพเจ้าออกไปทางประตูหุบเขาถึงบ่อสุนัขจิ้งจอก และถึงประตูกองขยะ และข้าพเจ้าได้ตรวจดูกำแพงเยรูซาเล็มที่พัง และบรรดาประตูเมืองที่ถูกไฟทำลาย แล้วข้าพเจ้าก็ผ่านต่อไปยังประตูน้ำพุถึงสระหลวง แต่ไม่มีที่ที่จะให้สัตว์ซึ่งข้าพเจ้าขี่อยู่ผ่านไปได้ แล้วข้าพเจ้าขึ้นไปในเวลากลางคืนทางหุบเขา และตรวจดูกำแพง แล้วย้อนกลับมาเข้าทางประตูหุบเขากลับไปที่เดิม ส่วนพวกเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทราบว่าข้าพเจ้าไปไหน หรือทำอะไร และข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้บอกพวกยิว พวกปุโรหิต พวกขุนนาง พวกเจ้าหน้าที่ และคนอื่นๆที่จะทำงาน ต่อมาข้าพเจ้าพูดกับพวกเขาว่า พวกท่านได้เห็นแล้วว่าเราตกอยู่ในความลำบาก เยรูซาเล็มก็ปรักหักพังลง และบรรดาประตูเมืองก็ถูกไฟไหม้ มาเถิด ให้เราสร้างกำแพงเยรูซาเล็มขึ้น เพื่อเราจะไม่ต้องอับอายขายหน้าอีกต่อไป แล้วข้าพเจ้าบอกพวกเขาถึงการที่พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับข้าพเจ้าเพื่อให้เกิดผลดี ทั้งพระดำรัสซึ่งพระราชาตรัสกับข้าพเจ้า และพวกเขาพูดว่า ให้เราลุกขึ้นสร้างเถิด เขาก็ลงมือทำการดีนั้นอย่างขันแข็ง แต่เมื่อสันบารัต คนโฮโรนาอิม และโทบีอาข้าราชการ คนอัมโมน กับเกเชมชาวอาหรับทราบเรื่อง พวกเขาเยาะเย้ยและดูถูกเรา พูดว่า พวกเจ้าทำอะไรกันนี่ พวกเจ้ากำลังกบฏต่อพระราชาหรือ แล้วข้าพเจ้าตอบพวกเขาว่า พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์จะทรงให้เราทำสำเร็จ และพวกเราผู้รับใช้ของพระองค์จะลุกขึ้นสร้าง แต่พวกท่านไม่มีส่วน หรือสิทธิ หรืออนุสรณ์ใดในเยรูซาเล็ม
พระธรรมเนหะมีย์ในบทที่ 2 ข้อที่ 11 ไปถึงข้อ 20 วันนี้นะครับ เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้ามี 4 ประการนะครับ อย่างน้อยที่จะนำมาใช้นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรานะครับ เมื่อเราเห็นภาพของพระคัมภีร์ตรงนี้ เป็นเรื่องราวของเนหะมีย์เนี่ยจะเข้าไป สำรวจ ดูเรื่องของ ซากปรักหักพังของกำแพงเยรูซาเล็มนะครับ มีความชัดเจนอยู่ในข้อที่ 17 นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องรับผิดชอบทำรับใช้พระเจ้าตรงนี้ก็คือ คำพูดที่บอกว่ามาเถิด ให้เราสร้างกำแพงเยรูซาเล็ม ทุกท่านครับมีเหตุการณ์ที่จะต้องสร้างอยู่ในเยรูซาเล็มเนี่ยมีอยู่2เรื่อง อันหนึ่งเป็นเรื่องของพระวิหาร อันหนึ่งเป็นเรื่องของกำแพงเยรูซาเล็ม สำหรับเนหะมีย์เป็นเรื่องของกำแพงเยรูซาเล็มครับ สิ่งแรกเนี่ย เวลาที่เนหะมีย์ไปถึงที่นั่น ในข้อที่ 12 ไปจนถึงข้อที่ 15 เราจะเห็นว่าเนหะมีย์ไม่ได้รีบลงไม้ลงมือที่จะทำเลยนะครับ ท่านใช้วิธีของการออกไปสำรวจ ยังไม่ได้บอกใครต่อใครนะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ท่านออกไปสำรวจจากทิศนั้นไปอย่างอีกทิศหนึ่ง จากประตูนั้นไปอีกประตูหนึ่งนะครับ เช่น จากประตูกองขยะ นะครับจนถึงบ่อสุนัขจิ้งจอกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเขาก็จะมีชื่อเรียกของเขา แล้วก็รวบรวมหาข้อมูล อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีนะครับ เวลาที่เราทำอะไรเนี่ย เราน่าจะมีการสำรวจ มีโอกาสที่จะเซอร์เวย์ซะก่อนนะครับ อย่างที่เราก็พูดกันอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมครับ บอกว่ารู้เขารู้เรา รบ100 ครั้งเนี่ยเราก็ชนะ100 ครั้ง เนหะมีย์ทำอย่างนั้นจริงๆนะครับ ท่านออกไปสำรวจแล้วก็พบข้อมูลต่างๆ แล้วก็เก็บข้อมูลนี้เอามาไว้ จากนั้นเนี่ยครับก็เอามาแบ่งปัน ฉะนั้นสิ่งที่สองก็คือการแบ่งปันนิมิต แบ่งปันสิ่งที่จะต้องทำ การที่คนเรามีนิมิต ผู้นำมีนิมิต ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่หลายครั้งที่เดียวผู้นำคิดว่านิมิตเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยจะทำคนเดียว อันนี้เป็นความคิดที่ผิดครับ นิมิตเป็นเรื่องของการแบ่งปันและเป็นการทำร่วมกับคนอื่น งานใหญ่ๆเนี่ยทำคนเดียวมันไม่สำเร็จหรอกครับ งานใหญ่ๆจะต้องทำร่วมกับคนอื่น เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีทัศนคติหนึ่งนะครับ ต้องเลิกคิดว่าฉันจะทำคนเดียว one man show มันต้องเป็นเรื่องของความคิดที่บอกว่า เรื่องใหญ่ๆไม่ใช่พิชิตด้วยคนเดียวครับ แต่เป็นหมู่คณะที่ต้องทำงานด้วยกัน ทีนี้การที่หมู่คณะจะทำงานด้วยกันเป็นทีม เป็นกลุ่มได้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการแบ่งปันเป้าหมายว่า จะทำอะไร ในข้อที่ 17 กล่าวไว้งี้ครับ ข้าพเจ้าพูดกับเขาทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายเห็นแล้วว่าเราตกอยู่ในสภาพของความยากลำบากอย่างไร ที่เยรูซาเล็ม ปรักหักพังลงและไฟไหม้ประตูเมืองเสียนั้น มาเถิด ให้เราสร้างกำแพงเยรูซาเล็มขึ้น เพื่อเราจะไม่ต้องอับอายขายหน้าอีกต่อไป เนหะมีย์เชิญชวนผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่จะร่วมมือนะครับว่าเป้าหมาย จะต้องทำอะไร นี่เป็นข้อคิดที่ดีนะครับนิมิตเนี่ยมันทำให้เราเห็นเป้าหมาย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรไปแล้วเนี่ยครับแล้วเราพบว่า มันไปไม่ถูกทิศถูกทางอย่าทำต่อนะครับยอมยุติยอมเสียเวลาเถอะครับกลับมานั่งลงแล้วทบทวนว่าเป้าหมายของเราคืออะไร พระเจ้าให้เป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรคืออะไรที่บ้างที่เราจะต้องรับใช้หรืออะไรบ้างที่เราจะต้องทำให้เราเริ่มใหม่ที่เป้าหมายตรงกับเป้าหมายดีกว่าที่เราจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วในสุดเนี่ยถ้าเราเดินผิดมันออกไปผิด ลู่ผิดทางยังไงมันก็ไม่สามารถพิชิตเป้าหมายได้ ฉะนั้นขอกลับมาเริ่มต้นมาชัดเจนที่เป้าหมายเนี่ยมีบอกชัดเจนเลยว่าเราจะสร้างกำแพง เราไม่ต้องการที่จะมีความอับอาย ให้เรามาสร้างด้วยกันก็ คนที่จะมาร่วมก็ชัดเจนแล้วครับว่าเราจะทำงานอะไรนะครับ สิ่งที่3นะครับ การทำงานใหญ่ ไม่ใช่ทุกคนอยากจะร่วมมือนะครับมันใครๆก็ไม่อยากทำเรื่องยากๆหรอกครับก็อยากจะทำอะไรที่มันง่าย แต่ว่าความเป็นผู้นำเนี่ยคือความสามารถ ในการที่จะเชิญชวนจูงใจให้คนทำในสิ่งที่เขาไม่อยากจะทำเป้าหมายเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งเมื่อมีความชัดเจนก็จะจูงใจให้คนอยากจะทำ หรือตรงที่ข้อท้ายข้อที่17บอกว่าไม่ต้องอับอายขายหน้า ก็ให้เกิดความรู้สึกความภาคภูมิใจว่าถ้าเราทำเสร็จเนี่ยก็เป็นเรื่องของการมีเกียรตินะครับ ข้าพเจ้าในข้อ18นะฮะข้าพเจ้าบอกเขาว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับข้าพเจ้าเพื่อเกิดผลดี ทุกท่านครับ ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่พระองค์เรียกเรา ตรงนี้สามารถใช้เป็นการจูงใจได้นะครับว่า สิ่งที่เราทำแม้ว่ามันจะยากมันจะใหญ่ แต่ถ้าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยและพระองค์สัญญาว่าจะให้เกิดผลดี บอกกับทีมของเราครับบอกกับคนที่ร่วมงานกับเรา ถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้าถึงผลที่จะได้รับจะเกิดขึ้น คนจะร่วมมือถ้าเขารู้ว่าเขาจะได้รับผลดี เขาจะมีชัยชนะเพราะฉะนั้นการจูงใจที่ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือทำให้เขาเห็นว่าเขาสามารถได้พบชัยชนะด้วย การที่คนได้พบชัยชนะเล็กๆน้อยๆเรื่อยๆในที่สุดเขาก็จะเดินไปสู่การ รับใช้ก็ดีการทำงานก็ดีสู่ชัยชนะที่ใหญ่ขึ้นมีรางวัลที่ใหญ่ขึ้นด้วยครับ สิ่งที่4เนี่ยนะครับอยู่ในข้อที่20ครับ อย่างที่บอกนะครับว่า เวลาที่เราทำอะไรที่มันเป็นงานใหญ่มันก็มีอุปสรรคใหญ่นะครับ แต่ว่า เมื่อมีอุปสรรคใหญ่ในข้อที่20นั้น เราจะไม่ฟังอะไรที่ บั่นทอนความเชื่อในข้อ19ได้พูดถึงศัตรูเนี่ยนะครับหรืออุปสรรคได้พูดอะไรบางสิ่งบางอย่างบั่นทอน และผมอยากจะชี้ประเด็นว่าอะไรบ้างที่มักจะเป็นคำพูดที่บั่นทอนความเชื่อในข้อ19เนี่ยชัดเจนครับ สันบารัตคน ไฮโรนาอิมและก็โทบีอาข้าราชการของคนอโมน กับเกเชมชาวอาหรับทราบเรื่องเขาทั้งหลายใช้คำพูดต่อไปนี้ครับเยาะเย้ย2ครับดูถูก แล้วก็พูดว่าเจ้าทั้งหลายทำอะไรกันนี่เจ้ากำลังกบฏต่อพระราชาสามสิ่งครับเยาะเย้ยดูถูก กล่าวหา คนมักจะท้อแท้ใจ เมื่อมีคนดูถูก คนมักจะหมดกำลังใจนะครับเมื่อถูกเยาะเย้ย และบางทีเนี่ยก็รู้สึกโกรธถ้าถูกกล่าวหาด้วยนะครับ แล้วเวลาที่เราเกิดอารมณ์อะไรแบบนี้ มันจะดึงหรือเบี่ยงเบนความสนใจของเราที่เรากำลังจะทำอยู่ นี่แหละครับเป็นวิธีของศัตรูเพราะฉะนั้นทุกท่านอย่ายอมกับการ คำเยาะเย้ยนะครับอย่าไปยอมกับเรื่องของการที่ให้คนดูถูกแล้วเราก็ไปท้อแท้ใจ เปลี่ยนเป็นกำลังใจแทนครับเอาสิ่งที่เขาเยาะเย้ยเอาสิ่งที่เขาดูถูกเนี่ยมาสร้างเป็นกำลังใจแทนนะครับ ให้พระเจ้าให้กำลังกับเรา และถ้าเขากล่าวหาก็มันไม่จริงถ้าไม่จริงก็ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกครับ ใส่ใจพระคำพระเจ้าดีกว่า เพราะฉะนั้นดูวิธีที่เนหะมีย์ตอบโต้เมื่อถูกเยาะเย้ยถูกดูถูกและถูกกล่าวหาว่ากำลังทำการกบฏนะครับ ข้อ 20 บอกว่าข้าพเจ้าตอบเขาทั้งหลายว่า พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ จะทรงให้เรากระทำสำเร็จ เราทั้งหลายผู้รับใช้ของพระองค์จะลุกขึ้นสร้าง เห็นไหมครับ ตอบโต้ด้วยความเชื่อตอบโต้ด้วยการบอกว่าพระเจ้าเนี่ยสถิตอยู่ด้วย ไม่จริงอย่างที่เยาะเย้ยไม่จริงอย่างที่ดูถูกแล้วเราไม่ได้กบฏอะไรเรามาเพื่อที่จะสร้างกำแพงและเราจะต้องทำให้สำเร็จ อย่ายอมให้อุปสรรคพวกนี้นะครับโดยเฉพาะคำพูดเนี่ยมาบั่นทอนเรานะครับแต่ให้เรายึดมั่นการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า ยึดมั่นในสิ่งที่พระเจ้าให้เป้าหมายกับชีวิตของเรายึดมั่นในสิ่งที่เรามั่นใจแล้วนะครับว่าพระเจ้าให้เราทำแล้วมันถูกต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ นั้นเราจะตอบแทนหรือว่าตอบโต้กับศัตรูด้วยวิธีที่ถูกต้องนะครับอย่าไปเสียเวลา ไม่ใช่ว่าเขาเยาะเย้ยมาเราก็ไปเยาะเย้ยกลับเขาดูถูกมาก็ไปหัวฟัดหัวเหวี่ยงอันนั้นไม่ช่วยให้งานสำเร็จไม่ช่วยให้เรามีบุคลิกมีท่าทีมีความคิดที่ถูกต้องด้วยครับ ให้เราตอบโต้อย่างถูกต้องว่าพระเจ้าต่างหากแห่งฟ้าสวรรค์เนี่ยอยู่ฝ่ายเราพระองค์เรียกให้เรากระทำอะไรเรากำลังรับใช้พระเจ้าองค์ยิ่งใหญ่และเราจะเอาจิตใจของเราเนี่ยจดจ่ออยู่กับสิ่งที่พระองค์ทรงเรียก และทีนี้พี่น้องก็จะได้รับพระพรนะครับทุกท่านก็จะสามารถทำสิ่งที่ใหญ่นั้นได้สำเร็จด้วยครับ ขอให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้า พระองค์ทำให้เรารู้ว่ายุทธอุบายของศัตรูหรือมารซาตาน คืออะไร มันมักจะใช้คำเยาะเย้ยคำดูถูกคำกล่าวหา โดยให้คนใดคนหนึ่ง หรือคนที่ มีอำนาจก็ดี หรือคนที่เรารู้จัก กระทำสิ่งเหล่านี้กับเรา หลายครั้งทีเดียวพระองค์เจ้าข้าเราก็รู้สึกหวั่นไหว ท้อใจ น้อยใจ แต่วันนี้เราได้เห็นพระวจนะของพระองค์เจ้าว่าวิธีที่ตอบโต้ก็คือ มองไปที่พระเจ้า พระองค์ทรงตรัสอะไรกับเรา พระองค์ให้เรามีความเชื่ออะไร พระองค์ให้เรามีเป้าหมายอะไร ให้เรายึดเหนี่ยวตรงนั้น ยึดเหนี่ยวพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ยึดเหนี่ยวในพระสัญญาของพระองค์สิ่งที่พระองค์ทรงตรัส ยึดเหนี่ยวในสิ่งที่เป็นเป้าหมายกับชีวิต ทำสิ่งที่พระองค์ต้องการให้ทำ ขอพระองค์ทรงอวยพระพร ผู้ชมทุกท่าน ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้กระทำนั้นด้วยเถิด ทูลขอนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สวัสดีครับ